อ่ะมาลุยกันต่อกับทุน 2,000 เรานะ อันนี้ต่อเนื่องมากนะท่านผู้ชมนะครับกับ เพิ่งโป้งป้างมาได้มานิดหน่อยดีกว่าไม่ได้นะครับผมเราเปิดมาตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเบ็ด10ไปก่อนนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับไปกันต่อนะ หลังจบคลิปนี้อย่าลืมไปรอรับชมนะครับ หยองทุบโต๊ะนะครับผมในช่องโคหยองตัวจริงเสียงจริงนะฝากไปติดตามกันเยอะๆหน่อยในช่องนั้นนะครับคนติดตามยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับฝากไปติดตามกันเยอะๆหน่อยแล้วก็ เดี๋ยวติดตามไว้เราจะมีกิจกรรมบิงโกมาให้ร่วมสนุกกันนะครับคิดกิจกรรมอยู่ตอนนี้บิงโกเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับแจ้งหน้าเพจนะครับ เข้าไปที่หน้าแฟนเพจเลยนะครับผมเดี๋ยวผมแจ้งนะครับว่าวิธีเล่นยังไงนะครับผม เอาอย่างน้อยๆเรามีกิจกรรมนะต่างๆมาให้นะครับ มีกลุ่มด้วยนะท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมสร้างกลุ่มเดี๋ยว ให้สำหรับท่านผู้ชมนะฮะ โอเคหายไปแล้ว300โอเค เงียบมากท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอฟรีเกมกันหน่อยเนาะ ถ้าไม่มาเดี๋ยวซื้อเหมือนเดิมหลังๆนี่ซื้อฟรีสาวถ้ำนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ มาบ้างไม่มาบ้างแหละแต่ก็ดีกว่าแบบแต่ก่อนนี่ซื้อคือเสียหมดเลย โอ้สวย ไม่ค่อยจะไหลไม่ค่อยจะไหลสักเท่าไหร่ มีหน่วงๆเนี่ยเห็นป่ะ เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า14หมุนนี้ ไปกันที่เบ็ดสัก20 เงียบมาก <coughs> แต่บางทีนี่เปลี่ยนเบ็ดปุ๊บมันก็มาเลยนะ นี่บางทีก็เกี่ยวไปเจได้ว่ะ เอาเจได้ไปก่อน10มานะช่องแรกนะ ถ้า10ก็ได้เล่นต่อโอ้โหวายไปอยู่นู่นหลังสุดเลยท่านผู้ชม ไปจัดไป20ถามเยอะไม่เยอะอยู่นะครับ บ้า ไม่ค่อยดี ซื้อดีกว่าป่ะ เนี่ยเศษๆอยู่ท่านผู้ชมนะครับ500เบ็ด10ไป ปล่อยหมุนมาตั้งนานนะไม่เข้าเลย ซื้อตอนนาทีที่4นะครับ โอ้โห ตัวคูณเก็บไปก่อนดิ คูณ6โอเค ถ้าได้อีกนี้น่าจะขึ้นมาอยู่อ่ะท่านผู้ชมไหมไม่ K ก็ J อ่ะเมื่อกี้ไปก่อน ได้มา170ไม่น่าซื้อเลยไอ้เหี้ยคิดไงวะเนี่ย ไป20ไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมบิงโกนะครับติดตามหน้าแฟนเพจ นะครับผมให้ร่วมสนุกนะครับเดี๋ยวจะให้เล่นยังไงเดี๋ยวไปบอกกันในเพจอีกทีหนึ่งนะครับ ก็บิงโกเคยเล่นบิงโกไหม ใครเรียง แบบวันต่อวันเนาะตัวเลขละ1วันอะไรประมาณนั้นนะครับ ใครตัวเลขครบก่อนก็รับรางวัลไปนะครับผมง่ายๆนะครับผมแล้วก็ วันใหม่ก็มีวงล้อให้หมุนด้วยนะครับผมก็ตามนั้นนะผู้ชมนะ ผมหมดสัญญากับทางซูโม่แล้วนะผู้ชมนะก็ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กันแล้วนะ โอเค ผมว่าไม่รอดแล้ววันนี้เหลือ700แล้วผู้ชม โอ้โหวันไหนมันเกลือมันก็เกลืออย่างนี้เลยนะ ดูดิ นี่ฟรีไม่ได้เล่นเลยนะเมื่อวานเราก็เกลือปะสาวทำ ปาด แทบไม่ต้องเล่น ฟรีเข้าเองแทบไม่มี ไม่มีจริงอ่ะ โอ้โหหน่วง เป็นจังหวะจังหวะเหมือนกันนะ หมดท่านผู้ชมหมด300สุดท้ายนะครับโคตรเกลือไอ้เหี้ย เอาว่ะยังอยู่300สุดท้าย แม้ความหวังเลยอะท่านผู้ชม ตรงเนี้ย เอาไป เบ็ด20นะครับถ้าไม้นี้ไม่ฟื้นก็ ผมว่าแทบจะไม่ฟื้นแล้วนะ คือเกลือเวอร์เลยนะเนี่ย ว่าไป โอ้ยฟรีในฟรีว่ะเหี้ย ยังอยู่10หมุนว่ะท่านผู้ชมกับตัวคูณที่ได้ลุ้นเลย12 14แล้วเขียวไปเนี่ย เฮ้ย scatter ก็ได้ปะ ไม่ได้สักตัวโอ้โหเขียวก็ไปลงช่องที่3แทนซะงั้น เอามี900ท่านผู้ชม เฮ้ย มาอีกแล้ว ไม่ลง โคตรเกลือ มันมีเกลือ 1,200ไปต่อนะครับยังมีทุนอยู่ เมื่อกี้เกือบจะหลับแล้วแต่ว่าต่อลมหายใจมานิดนึงนะครับเขาเรียกว่าเลี้ยงไข้ แป๊บๆเดี๋ยวมันก็หมด เป็นไง หมุนมือนะท่านผู้ชม แบ่งไปที่เบ็ด30แล้วกันนะครับวัดดวงกันละ เอาละ มาเลย เขียวไป อุ้ยหน้าม่วง อุ้ยหน้าทองคืนเลย ดอกเดียวท่านผู้ชมโอ้โห แม่งแบบตัวคูณไม่เยอะด้วยนะดอกเนี้ย แบบตัวคูณไม่เยอะนะครับแต่พุ่งจัด มาเด ยังอยู่ที่เดิม หมุนเร็วๆไปเลยไป แบบว่าสับๆสู้อยู่สู้อยู่ อยากได้ฟรีเนาะ แต่ว่าโอ้โห500ละ ได้อยู่หน้าทองยังอยู่หน้าทองยังอยู่ สวย โอ้โหน้ำเงิน โอ้โห500ยังอยู่หน้าน้ำเงินช่องแรกไม่ลงอีก ท่านผู้ชม เรียบร้อยนะผมว่านะครับ โอ้โหเขียวดิไม่น่าจะรอดนะครับผมอุตส่าห์ปั้นจากคลิปบ่ายขึ้นมานะครับแล้วก็มาเสีย สุดท้ายก็มาเสียอยู่ดี นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในหยองทุบโต๊ะท่านผู้ชมนะไปปั่นบาร์ดีกว่าท่านผู้ชมทุนสักหมื่น 12,000 13,000ว่าไปนะครับผมวันนี้เตรียมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะท่านผู้ชมนะครับต่อจากคลิปนี้เลยแหละนะครับประมาณสัก 10-20 นาทีเดี๋ยวเจอกัน โอ้ย มันไม่ขึ้นแล้วท่านผู้ชม ปีก็เข้าอยู่นะครับไม่ใช่ไม่เข้านะไปเจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยไม่เล่นละ ลาก่อย